สวัสดีครับนิสิตฟิสิกส์ทุกคนครับ มาดูโจทย์เกี่ยวกับเลขนัยสำคัญครับ หยุดคลิปไว้แล้วก็ลองทำดูนะครับ ว่าข้อกอไก่ถึงข้ององูเนี่ยมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวนะครับ มาอาจารย์มาเฉลยนะครับคราวนี้ นิสิตครับอาจารย์สอนพวกเราว่าเวลานับเลขนัยสำคัญเนี่ย เลขนัยสำคัญมันเกิดขึ้นเพื่อที่จะมาสื่อสารระหว่างนักวิทยาศาสตร์ ว่าปริมาณไหนที่ได้จากการวัดและใช้เครื่องมือที่มีความแม่นตรงแม่นยำแค่ไหนในการวัดนะครับ คนที่ไม่ได้วัดก็จะสามารถได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปด้วยถ้าถูกเขียนที่ถ้าคนวัดเขาเขียนด้วยตัวเลขนัยสำคัญที่ถูกต้องนะครับ นะครับอันนั้นคือวัตถุประสงค์ของเขาคราวนี้วิธีการวิธีการที่อาจารย์สอนพวกเราก็คือว่าตัวเลขจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเขียนอยู่ในรูปสิบยกกำลัง a คูณสิบยกกำลัง n เนี่ย เมื่อ a เนี่ยมากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบ ให้นับเลขนี้สำคัญของไอ้ที่จุด A ได้เลยโดยไอ้ตัวข้างหลังนี่ไม่เกี่ยว นะครับยกตัวอย่าง นะครับ ถ้าสมมุติว่า สองร้อยห้าสิบแปดจุดหกห้า อย่างเงี้ย ตัวเลขในการวัดโดยปกติมันจะมีจุดทศนิยมอยู่แล้วครับ ยกเว้นว่าเครื่องมือวัดนั้นมันคือจะวัดยังไงก็ต้องมีค่าคาดหมายอ่ะ อาจจะมีจุดทศนิยมที่เป็นหน่วยอยู่แล้วโดยปกตินะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่มีจุดแบบนี้มีเลขนี้สำคัญแน่นอนนะครับ มีเลขนี้สำคัญแน่นอนเอากรณีที่เลขมีจุดแบบนี้นะเนี่ยจุด ให้พวกเราเปลี่ยนเป็นรูปข้างบนก็จะได้เป็น สองจุดห้าแปดหกห้า คูณสิบกำลังสอง ไอ้สิบกำลังสองนี่ไม่เกี่ยวละเราไม่นับเลขสำคัญเรานับตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอบห้าตัวครับ ดูตัวอย่างที่สองครับ สมมุติว่าได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปดหกศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย มีจุดใช่ไหมแสดงว่าตัวเลขตัวเนี้ย มันมีนัยสำคัญแน่นอนอ่ะมันมีจุดทศนิยม นะครับได้มาจากการวัดด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแน่นอนที่เขาเขียนถ้าเขาเขียนถูกนะ เราก็มาแปลง เป็นอะไรครับ สองจุดแปดหกศูนย์ศูนย์ คูณสิบยกกำลังลบสาม แล้วก็นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเห็นว่าศูนย์ข้างหลังเนี่ยเราไม่ตัดนะเพราะมันเป็นจุดมาแล้วมันมีนัยสำคัญแต่ศูนย์ข้างหน้าจะหายไปเองอัตโนมัติเมื่อเราเขียนในรูปแบบนี้ นะครับเมื่อเราเขียนในรูปแบบนี้ โอเคนะครับ ทำแบบนี้แล้วเราจะไม่ต้องไปจำว่ามันจะต้องศูนย์อยู่ตรงกลางศูนย์อยู่ข้างหน้าหรือศูนย์อยู่ข้างหลัง เราไม่ตัดอะไรออกเลยนะครับ เราเปลี่ยนมันเป็นรูปพหุคูณไอ้ตัวเลขนี้เขาเรียกว่า significant form significant number หรือว่าตัวเลขพหุคูณนั่นเองนะครับตัวเลขแบบนี้ โอเค นะครับคราวนี้นิสิตครับถ้าตัวเลขมันไม่มีจุดล่ะกรณีที่สองตัวเลขไม่มีจุด ห้าร้อย อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เกิดจากการวัดก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีนัยสำคัญที่แน่นอนครับ ตัวเลขแบบนี้ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบห้า หกพันแปดร้อยสองล้านสี่แสนอะไรก็ว่าไป เนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่ามันไม่มีเลขนัยสำคัญที่แน่นอนครับมันไม่สามารถระบุได้ เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าคนหนึ่งเขาเขียนห้าร้อย อีกคนหนึ่งเขียนห้าร้อยจุด อันนี้มีเนื้อสำคัญเลยครับ มีเนื้อสำคัญกี่ตัวนับเลยหนึ่ง สอง สามตัวเพราะอะไรเพราะเราแปลงเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลัง สอง เราก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมครับอันนี้คือสามตัว ถ้าใส่จุดแต่ไม่ใส่จุดเราไม่รู้ครับ พอไม่ใส่จุดไม่รู้เนี่ยก็เลยมีข้อตกลงนะครับมี จากมหาวิทยาลัยหลายแห่งเขาข้อตกลงอันนี้อาจจะต้องจำ ว่า ถ้าศูนย์อยู่ข้างหลังแบบนี้ ให้ตัดออกอันนี้จะมีเลขนี้สำคัญหนึ่งตัว นะครับสรุปแล้วเนี่ย อาจารย์สอนพวกเราสอง สองสเต็ปสององค์ความรู้อันแรกก็คือเปลี่ยนเป็นเลขพหุคูณ แล้วก็นับเนื้อสำคัญตัวนี้เลย โดยไม่ตัดตัวเลขใดๆเลยนะครับ ศูนย์ถ้ามันมีข้างหน้ามันจะหายไปเอง แบบที่สองไออันที่สององค์ความรู้ที่สองก็คือว่าถ้ามันให้เลขนี้สำคัญไม่ชัดเจนนะ เลขนี้สำคัญมันไม่ชัดเจนเนี่ย ไม่ชัดเจนนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนไปเป็น a คูณสิบกำลัง n เนี่ยให้ตัดศูนย์ข้างหลังมันออกก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนิดหน่อย ห้า สี่ หก ศูนย์ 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 ศูนย์เนี่ยไม่มีจุดไม่มีอะไรเลย เราก็ทำไปเป็นอะไรครับ ห้าจุดสี่หก คูณสิบกำลัง สิบกำลังสี่ เห็นไหมครับนี่ แล้วเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือสามตัว โอเคครับอาจารย์พูดทบทวนทฤษฎีมาพอสมควรละมาเฉลยครับ ข้อกอไก่อาจารย์เขียนเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองสามห้าเจ็ด อาจารย์ก็ทำเป็น สองจุดสาม ห้าเจ็ด คูณสิบกำลังลบสอง นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวครับ ข้อขอไข่ เก้าแปดหนึ่งหกห้าสี่ ขอโทษสี่ห้า ศูนย์ เก้าแปดหนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ในตัวนี้แหละครับไม่มีจุดเลย ไม่มันไม่มันไม่ได้ให้เลขนี้สำคัญที่ชัดเจนแน่นอนเพราะฉะนั้นตัดศูนย์ด้านขวาออกก่อน แล้วก็ เก้าจุดแปดหนึ่งหกสี่ห้า คูณสิบกำลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก็นับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวครับ โอเคไหมครับตอบหกตัวนะครับ เมื่อเราทำคล่องแล้วข้อคอควายเป็นไงครับข้อคอควาย ก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ถ้ามีจุดเราไม่ไปยุ่งเลยเราแปลงมันอย่างเดียวเลย ก็เป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็ลบหนึ่งถูกไหมครับลบหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาห้าตัวนะครับ ต่อไปข้ององูครับงองู อันนี้อ่านได้เลยครับ อ่านได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว อันนี้หกตัวอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว นี่คือเฉลยครับ หวังว่านิสิตทุกคนจะได้คะแนนเต็มถ้ามีบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องการนับเลขนี้สำคัญ นะครับสวัสดีครับ